สวัสดีค่ะ กลุ่มของเรามีสมาชิก 2 คน จิณณพัต มาไพศาลทรัพย์ 6410551860 และ Chanipa KLINSUK 6410551916 ค่ะ โดยเราจะเริ่มที่ข้อแรกก็คือการใช้งาน Arduino โดยที่เขียนเป็นภาษา C นับเลขฐาน 16 เพิ่มขึ้นทีละ 1 วนไปเรื่อยๆ และออกที่หลอดไฟ LED 8 ดวงค่ะ เราจะนำโค้ดที่มีนะคะเข้ามาใส่ในโปรแกรม โดยเริ่มแรกจะเป็นคำสั่งการ input เข้าไปแบบ LED แล้วก็จะเป็นคำสั่งนับเลขฐาน 16 ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่คำสั่ง output ออกมาแบบ LED แล้วก็จะเป็นคำสั่งในการประมวลผลตัวเลขฐาน 16 นะคะ จากนั้นใส่ void setup เพื่อที่จะนำข้อมูล input LED และ output LED ออก ต่อจากคำสั่ง setup นะคะ เราก็จะมาที่คำสั่ง loop ในการวน loop โปรแกรมวน loop โค้ด โดยที่เราจะใช้ i เริ่มที่ 0 ค่ะ แล้วก็ใช้เป็นคำสั่ง while ในการวน loop โดยที่ในการวน loop แต่ละครั้งเราก็จะบวกเพิ่มขึ้นมา 1 ค่ะ และใช้ delay time เป็น 100 millisec โหลดเลยนะแล้วก็จะเช็คโค้ดนะคะ แล้วเราก็จะอัปโหลดโค้ดเข้าไปในบอร์ดของเรา โดยที่ Tool ของเราจะเลือกบอร์ดเป็นบอร์ด Arduino Mega 2560 ค่ะ นี่ค่ะ
โอเค อันนี้ข้อที่ 2 นะคะ จะใช้โปรแกรม Microchip Studio ในการทำ เราก็กด New Project แล้วก็เลือกภาษาที่จะใช้ทำก็คือ Assembly นะคะ ก็กดโอเค แล้วโปรแกรมก็จะให้เราเลือกว่าเราใช้บอร์ดอะไร อันนี้เราใช้เป็นบอร์ด Mega 2560 นะคะ อันแรกนะคะ แล้วก็เราจะสร้างโปรแกรมใหม่เป็น เราก็จะเอาโค้ดที่เขียนมาวาง อันนี้นะคะ อันนี้เป็นโค้ด assembly ที่ใช้ในการนับเลขฐาน 16 นะคะ เลขฐาน 16 อันนี้ที่นับก็คือจะเพิ่มขึ้นทีละ 1 แล้วก็นับวนไปเรื่อยๆ เริ่มจากเลข 0 เสร็จแล้วเราก็จะลอง ตั้งค่าอุปกรณ์นะคะ เข้าไปที่ external tool อันนี้คือชื่อ title นะคะ เป็น Arduino Programming Command แล้วก็ Argument เราจะลอง recheck code นะคะว่าถูกต้องหรือเปล่า อันนี้คือ recheck code เสร็จแล้วเราก็จะลองกด run นะคะ กด tool แล้วก็ <coughs> Arduino Programming ที่ตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรก อันนี้คือผลลัพธ์ที่ต่อกับบอร์ดนะคะ ก็คือไฟจะกระพริบแบบนี้